ชื่อเกม Super Mario Bros. เครื่อง Nintendo Famicom Family Computer ญี่ปุ่น Nintendo Entertainment System N E S ในต่างประเทศ ผู้พัฒนาและผู้เผยแพร่ Nintendo R and D four Nintendo ปีวางจำหน่าย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ในญี่ปุ่น Famicom รวมถึงในต่างประเทศ เรื่องราวและเกมเพลย์ แนว แพลตฟอร์ม สอง ดี เดินด้านข้าง side-scrolling platformer ผู้เล่นสวมบทเป็น Mario หรือ Luigi ในโหมด สอง ผู้เล่นสลับกันเล่น ออกเดินทางผ่านโลกต่างๆ ในอาณาจักรเห็ด Mushroom Kingdom เพื่อช่วยเหลือ Princess Toadstool ต่อมารู้จักว่า Princess Peach ที่ถูกจับตัวโดย King Bowser เกมมี แปด โลก และแต่ละโลกแบ่งเป็นด่านย่อยหลายด่าน ซึ่งมีอุปสรรคต่างๆ เช่น ศัตรู หลุม และกับดักที่ต้องกระโดดหลบหรือจัดการ ระบบการเล่นหลัก การควบคุม เดิน วิ่ง กระโดดเพื่อข้ามช่องว่างและศัตรู ยืนนิ่งเพื่อควบคุมระยะกระโดด สิ่งนี้ทำให้มาริโอมีการควบคุมที่แม่นยำ ซึ่งถือเป็นมาตรฐานของเกมแพลตฟอร์มยุคต่อมา พลังพิเศษ เกมมีไอเทมเพิ่มพลังที่ช่วยให้มาริโอเก่งขึ้น เช่น Super Mushroom ทำให้มาริโอตัวใหญ่ขึ้น และทนโดนศัตรูได้ครั้งหนึ่ง Fire Flower เปลี่ยนมาริโอเป็น Fire Mario สามารถยิงไฟใส่ศัตรู Star ชั่วคราวทำให้มาริโอเป็นอมตะและวิ่งเร็วขึ้น ความสำคัญทางวัฒนธรรม Super Mario Bros. ถือเป็นหนึ่งในเกมที่สำคัญที่สุดของวงการ นอกจากช่วยฟื้นฟูอุตสาหกรรมเกมหลังวิกฤตปี หนึ่งเก้าแปดสาม แล้ว ยังเป็นต้นแบบของเกมแพลตฟอร์มสมัยใหม่ ที่มีอิทธิพลยาวนานมากกว่า สามสิบ ปี เพลงประกอบโดยโคจิคอนโด กลายเป็นหนึ่งในธีมเกมที่เป็นที่รู้จักที่สุดในโลกเกม เกมนี้ถูกยกย่องในฐานะคลาสสิกระดับ Hall of Fame โดยสื่อเกมยุคก่อน และยังถูกเฉลิมฉลองในวาระหลายครั้ง จุดเด่นสำคัญที่ควรรู้ ไม่มีระบบเซฟ ผู้เล่นต้องผ่านทั้งเกมในครั้งเดียว หรือใช้ Warp Zones เพื่อข้ามโลกต่อไป ซึ่งเป็นเทคนิคที่แฟนเกมยุคแรกนิยมใช้ ความเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งของการออกแบบด่าน เช่น World หนึ่งขีดหนึ่ง ที่สอนเกมเพลย์โดยไม่ต้องอธิบายคำพูดใด ๆ เกมนี้ออกวางจำหน่ายบนตลับ Famicom บนญี่ปุ่น และบนตลับ N E S ในต่างประเทศ จนกลายเป็นหนึ่งในเกมที่ขายดีที่สุดตลอดกาล เคล็ดลับและข้อมูลเสริม เกมมีโหมด สอง ผู้เล่นสลับกันเล่น มาริโอกับลูอิจิ ไม่ใช่เล่นพร้อมกัน มี Warp Zones ที่ช่วยให้ผู้เล่นข้ามไปยังโลกต่อไปเร็วขึ้น ถ้าค้นพบซ่อนอยู่ในบางด่าน ตลับเกมรุ่นเก่าสภาพสมบูรณ์ของ Super Mario Bros. กลายเป็นของสะสมหายาก และมีราคาประมูลสูงในวงการนักสะสมเกมคลาสสิก